สวัสดีได้อจ้า Tutaphafan ค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ คนสวยจะพูดกับยายไหม พูดด้วยไหม ไม่พูด โอ้เพิ่นอยากเพิ่นอยากเรียนเสียงยายนั่นเด้อเพิ่นอยากเว้านำบ่เว้าค่ะ เอ้ยก็ไปอันใจกับเขาอะบ่แม่นไปซื้อไวน์แดงจ้า เอ้ยไปซื้อไวน์แดงกับน้องชมพู่เข้ามาค่ะ ก็แล้วเมื่อกี้นี่แหละเพิ่นก็เลยโทรบอกว่า มากินขนมจีนเด้อเพิ่นบอกค่ะนี่จ้ามาค่ะ อันลูกสาวดอกค่ะเพิ่นต้มขนมจีน เพิ่นบอกว่ามากินขนมจีนเด้อ คำบสันกันนะเฮอหลานน้อยไปส่งเอ้ยก็เลยมากินน้ำพันค่ะน้ำเฮือนเพิ่นนี่ล่ะ นี่บอกค่ะตามด้วยผักค่ะ นี่ค่ะ ผักหมดเลยเบิ่งผักนี่ โอ้กินกับยายไหม ฮะ กินหรือเปล่า ตามด้วยผัก สวัสดีพี่ YouTube มา เอาก็มามาสวัสดีหรือเปล่า ก็สวัสดีก็มาแม่น่ะเข้ากล้องน้ำยายหัน มาไม่ฝั่งนี้ไม่เข้าโอ้ไม่เข้า นี่ค่ะน้ำมันน้ำข้าวปุ้นไก่อันพันเอ็ดไว้หรอกค่ะ น้ำข้าวปุ้นเนื้อไก่ใส่ขิงค่ะแซ่บแซ่บปะเนี่ย แซ่บขนาดเพราะว่าแซ่บไปหลีแซ่บไปหลีบ่แซ่บขนาดนี้มะ เอ้ยก็เลยอัน ยังบ่ได้ฮอดเก็บของซ้ำค่ะ ก็เลยทิมพวกอัน ไวน์มันต้องเอาไปลงอันห้องอันข้างล่างเนาะห้องเก็บไวน์เนี่ยค่ะห้องอันน้อยดอกค่ะ เอ้ยก็เลยมาก่อนเพราะว่ามามาไวๆเด้อเพราะว่าเจ้าหน้าเพิ่นจะสอนนั้นหนังสือลูกสาวเพิ่น เพราะว่าอันนี้ช่วงพักพักเที่ยงพันช่วงเบรกเนาะค่ะเนาะเอาเอ้ยก็เลยมาเลยมามากินน้ำเอ้ยเด้อแบบนี้เราบอกค่ะนี่ค่ะ ข้าวปุ้นหรือขนมจีนเนี่ย แบบสบายๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องยากเอ้า อยากกินหลายก็เสิร์หลายอยากกินน้อยก็เสิร์น้อยอัน อยากกินทีละน้อยก็ค่อยเติมเอาเนาะแม่นบ่ นี่จ้าตามด้วยราดน้ำข้าวปุ้นเนอะมาราดน้ำข้าวปุ้นก่อน บ่กินน้ำยายัง ไม่โอ้ไม่ก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะราดไปเลยนี่กินเป็นอยู่บ่นี่ กินไม่เป็นโอ้ยกิน กินข้าวปุ้นบ่เป็นเนาะโอ้ นี่ แซ่บจ้ะมา เอาค่ะ มากินน้ำอันข้าวปุ้นน้ำยาอันเนื้อไก่ กับผักโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเลยค่ะมึงเอ้ยอัน เอ้ยผ่าลุยนี่เอ้ยผ่าจั่วเนาะค่ะเนาะ อาหารเป็นอยู่ก่อนแม่ค่ะ หั่นคนละคางได้นี่ อืม อืมผักก็แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นก็แซ่บผักก็แซ่บ อืม เอาตัวน้ำปลา
อือหือ
น้ำปลารุ่นใหม่อันเนี้ย
รุ่นใหม่เมกะไบต์ เมกะเชฟ sorry เมกะเชฟ
ซื้อพันนะ
เออ น้ำตา น้ำปลาเมกะเชฟ
อืม อืมแซ่บขนาดเหรอ ชดน้ำมาเบิ่งเนี่ย เบิ่ง เบิ่งหน้าตาเอ้ยกี่น้องสมพู่ อากาศก็บ่หนาวปานใดค่ะแต่ว่ามันเป็นอากาศมืดๆครึ้มๆ อีนางเอเตอร์น่ะเจียวไข่บ่
เอ็ดไข่ดาวโกโก้
อืมโอ้เจียวไข่เหรอไข่ดาวกินเป็นเหรอโอ้ยไข่ดาวกินเป็นแต่ข้าวปุ้นกินไม่เป็นหนอ
กินเป็นหมด
กินเป็นหมดบ่แม่บอกกินเป็นหมดโอ้เพิ่นเจียวไข่มาเบิ่งเอ้ยเบิ่งไข่เจียวไข่ร้อนๆ เจียวไข่ร้อนๆค่ะ
เจียวไข่ใส่พริก
เจียวไข่ใส่พริกใส่มะเขือเพิ่นบอกหั่น เจียวไข่เอาใส่แบบนี้เลยนะคะเบิ่ง โอ้เป็นแต่แซ่บอันเนี้ย
น่ารักไหม
อือหือ กินแบบนี้บ่ค่ะเนาะมันจังแซ่บเนาะอืม
จ๋า เออ เตียงตึ้งเดี๋ยวตึ้งเดี๋ยวมาแล้วสุกก่อน
อันมาแม่กันน่ะกินไข่เจียวน้ำยายอันหรือว่ารอรอรอไข่ดาวบ่
ใส่
รอไข่ดาวเอารอไข่ดาวก็ไม่เป็นไรนี่เอานี่ค่ะ เอาแบบนี้เลย อือหือ ผักสลัด กินแล้วก็ขณะไปเมื่อค่ะ เพราะว่าพันเรียนหนังสือโต มีแห้งมีแห้งจ้ะ ขนมจีนน้ำยาไก่ใส่ขิง หอมหอมค่ะ ตะไคร้ มะหัวที่เขอ ใส่ไข่ใส่ผัก แซ่บอย่าง